สบายดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน
สบายดีจ้าลุงป้า
เฮาสิพากันไปสายทอง
ไปตลาด
พ่อหวันสิพาแม่น้อยกับน้องทองไป ตลาดแรงเด้อจ้ะ เอาไปซื้อของกินของอยากเนาะ
โดย
แล้วเฮาสิซื้ออันนั้น มันยังซื้อสิ้นดาดมาให้อันนั้น ให้สามพ่อลูกเขาฉลอง ปีใหม่กันเด้อพี่น้องเด้อ มันยังพอว่าวันเขาดาวแล้วแล้วก็เซอันยังเมื่อบ้าน อันนั้นบ้านพ่อวันพี่น้องเอ้ยเมื่อปากเซ มีน้องนัดมีน้องทองพ่อวันแล้วก็มีแม่น้อยปลาทองขึ้นรถ
โดย
คุณข้างคุณเพิ่น
ไปตู้ก่อน
ไปไขประตูก่อน <laughs> น้องทองไปไขประตูเด้อพี่น้อง เพิ่นไปไขประตูก่อนแล้วสิซื้ออานาสิ้นดาดมาให้เพิ่น ให้สามพ่อลูกเขาได้กินอยู่นำกันพี่น้องเอ้ย เอา
มาไปตลาดกันพี่น้องเอ้ย
พ่อวัน
ขับรถมาแข็ง
ขับรถยังบ่ได้พี่น้องเอ้ย ยัง นี่มื้อนี้นี่ก็ยังบ่ทันเฮียนขับรถค่ำแน่เดี๋ยวกลับมาก่อนแล้วจังเฮียนขับรถอีก ทีหนึ่ง ไปมานี่พี่น้องเอ้ย ไปตลาดกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิซื้อมันยังแน่เนาะจ้าไปเบิ่งกันเลยไปตลาดกันเป็นได้ท้องม่วนบ่
โดย
คักบ่ขี่รถ
โดย
อย่าแพ้รถได้บัดเมื่ออันนั้นเมื่อปากเซ่นะ เนาะพอวันเนาะ
แม่นบ่แม่นว่าพิงกี้ฮะพิงกี้ว่าสุขอยฟังว่าตอนไปวัดน่ะอันนั้นเราหาแตกกับพิงกี้
<laughs> บ่เราบ่ได้หากเราอยากหากแบบว่า เราแพ้รถคือเกี่ยวแพ้รถอันนั้น
ลุงบี
เบาเบ้หั่นเด้เบาเบ้
เอาบี
เออนั่นล่ะ
เตรียมถุงให้น้ำเลย
เออเอาธงยางขึ้นไปไว้นำ ห้อยคันไฟแพ้รถก็สิให้ก่อนนำ เกาะหลังคารถหมดไฟแพ้รถ <laughs> ให้เป็นแขนเกาะอย่าว่าลมพัดบึ้มบึ้มบึ้ม <laughs> ไปเบิ่งกัน
แม่น้อยซื้อหน่อไม้ด้วยจ้า แม่น้อยมาซื้อหน่อไม้
หน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อซื้ออันหน่อไม้สองกองเอามา
ไม่สดไม่
แกงหน่อไม้สดๆเลยเพิ่นแถมยานางกับผักกะแยงอันนี้ค่ะอันนี้ 40 บาทพี่น้อง
แม่น
พัน ใช่นะผักกะแยง คือว่าคือบ่มีเจ้า
น้องทองมาเป็นมือกล้องให้แม่น้อยด้วยจ้า
ได้แล้วหนึ่งอย่างรถฝากในล่ะ
แนวนั้นสีมันแนวนั้น
พี่น้องไข่มดแดงเห็นน้องฮักเขาเริ่มออกเด้อพี่น้องเด้อ
นั่นมันนะคะมันใหญ่แล้วมันใหญ่
เนาะ
ไม่เดี๋ยวให้ไปถัก
มื้อนี้ก็ คนก็หลายได้มื้อนี้ น้องทองย่างนำหน้าเลยฝากไว้ก่อนอยู่ในห้านหลานสาวนะ นั่นพี่น้องพี่น้อง เลาะก่อนเด้อพี่น้องเด้อเลาะก่อนกับน้องทองว่าสิได้หยังไปเนาะ เฮาก็เลาะหามันก่อนมีแต่หมูแต่มัดพี่น้องเอ้ย หาก มื้อนี้ก็รู้สึกว่าคนหลายอยู่ แล้วเฮาก็สิซื้ออันนั้นสิ้นดาดไปให้อันสามพ่อลูกเขาซุมนุมกันเด้อพี่น้อง ก็แถมผักอยู่เนาะไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ ผักเขามีแต่งามๆเนาะ ปอกข้าวปุ้นนี่ก็ ซื้อกุ้งนำเด้อจ้าพี่น้องเด้อซื้อกุ้งบัดหมูแล้วเฮาสิไปซื้อเอา
โลเท่าไหร่
โล85คนให้กุ้งแพงๆพี่น้องเอ้ยโลหนึ่งก็300 บาทพุ่นเนาะ เนาะ280 บาทกุ้งป้าแพงๆพี่น้องเอ้ย
เฮาซื้อกุ้งแล้วเฮาก็สิซื้อหมึกนำด้วยจ้า ซื้อหมึกนำ
เบิ่งกุ้ง
ตอนนี้แม่น้อยก็สิซื้อผักต่อด้วยจ้า ซื้อผักสลัดเนาะแม่น้อยเนาะ
แม่น ย่างมาน้องทองย่างมาพี่ ค่อยๆเด้อ ดาบไว้จ้ะพี่น้องเด้อ
แม่น้อยก็สิซื้อแจ่วชิ้นดาด
ถุงหนึ่งเอาเบิ่ง บรรยากาศยามมื้อแลงคนก็เริ่มหลายเด้อพี่น้องเด้อมันตั้งแต่หัวแลงคนหลายหลายมีแต่ผักแต่หมี่พี่น้องเอ้ย ผักหอมผักหอม มีสีซอ ผักหอมแม่เฒ่าโอ้ มาทางนี้แล้วพี่น้องเด้อมาหลอดทางนี้ขนมทอง ให้น้องทองหิว หิวนะย่างไปรถทอง เหลือแต่ที่ซื้อหมูอีกเลยจ้ะพี่น้องนะ หมูเห็ดเป็ดไก่ก็หลายมัน กินไก่ก็ยังบ่หมดตัว
สบายดีจ้าพี่น้องแม่น้อยเพิ่นก็มาแต่ตลาดเรียบร้อยมานี่
ได้ โอ้
ได้หยังมาแหน่เด้แม่น้อย
ได้หมึกเด้อ อันนั้นเขาสิเฮ็ดชิ้นดาดไปให้สามพ่อลูกเขาฉลองปีใหม่กันเด้อพี่น้องเด้อ ได้หมูนี่ ได้ กุ้งน้ำได้หมึกได้หมูได้กุ้งแล้วก็แจ่วชิ้นดาด
ให้ซ้ำพ่อลูกเพิ่นไปกินสองคนฮะ
อันนั้นเพราะว่าอันนั้นพ่อนั้นเรามาค่ำในพี่น้องให้ถ้าว่าอันยังเนาะเขาสิห้องเราขึ้นมากินกะอันเล่านั้นไปเผางัวเผาควายเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ให้เขาเกลือเป็ดเกลือไก่ให้เขาแล้วสิเฮ็ดลงไปแหละหม้อกระทะเราก็ว่าบ่ได้เฮ็ดเด้ออันนั้น เขาเฮ็ดแบบ จุ่มเอาเฮ็ดสุกี้ว่าง่ายซะ ลวกลวกแล้วก็
ให้เรากินลูกเฮาลวกไปให้เราแม่นบ่
บ่ให้ไปลวกอยู่พุ่นเลย
อืม
แล้วเฮาสิ ตอนเขาเอาซ้ำมา หั่นน้อยเด้อหั่นเครื่องหั่นของก่อนกาเทียมเครื่องของเอาไปให้เรา ไปฮอดแล้วก็ให้เรา ดังไฟพ่อเรายังบ่ทันมาได้อยู่นี่เราก็การเกลือเป็ดเกลือไก่ให้เขา เอาไปเอา
ให้พวกเพิ่นฉลองปีใหม่นำพ่อเพิ่นน้องทอง
เดี๋ยววันที่อันนั้นเฮา
น้องทองก็บ่ได้กินข้าวนำพ่อโดนแหละกับอ้าย
แม่นแม่น เอาลงไป
หั่นหมูหั่นหมึกแล้วก็กุ้งเด้อพี่น้อง
เฮ็ดอันนั้นเอาเฮ็ดสุกี้เอาให้เรากิน สามคนพ่อลูก เขาครับลงไปกินอยู่นำพ่อก่อนปีใหม่
ปีใหม่ปีเหมือนเนาะเราสบายใจ ส่วน ของกินของครอบครัวน้องนัด
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ <laughs> แม่น้อยซื้ออึมาอยู่บ่นี่
เออลืมมักอึทองเอ้ย ลืมมักอึ
อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องซอยหมูซอยหยังเรียบร้อยบัดนี้
มี
เฮาก็เตรียมผักเตรียมหยังไปให้ลงไปให้เด้อพี่น้องเด้อ
หมู มีแจ่วเนาะ
สิลงไปให้พวกเพิ่นกินเด้อจ้าเฮาก็สิห่อลงไปให้เฮาก็ซอยเรียบร้อยเพราะว่าไปซอยอยู่หลุมมันก็ยากพี่น้องเพิ่นบ่มีนั่นมีนี่
แล้วก็ แตงให้เรา
แตงให้ตำเนาะ
ตำ ตื่นเช้ามาเราตำแตงนำเด้อพี่น้องเด้อ แบ่งกันคนละสองหมาก
ละสองหมากพี่น้องเอ้ย
ส่วนอาหารแม่น้อยนี่แหละ แกงหน่อไม้อาหารแม่น้อยนะ น้องนัด
สบายดีพี่น้อง
ยุบใส่ลูกยุบ
กำลังเตรียม
ยุบใส่แล้วก็สิ
ล่นทงเลย
เออเออไป
ทางยาง
ลงไปแล้วก็
ตำ
อันเฮ็ดสุกี้เอาเออให้สามพ่อลูกเพิ่นได้กินนั่น
ของแซ่บ
รวมกันได้กินแบบ ปีใหม่เนาะ ปีใหม่ โอ้สงบักใหญ่ทำสามพ่อลูกสิกินมันนี่
แม่นบ่เบิดดอก
มีอันนั้นเด้อพี่เดือนเพิ่นให้เฮ็ดให้พี่น้อง เพิ่นอยากกันทำบุญให้พ่อใหญ่พงกับลูกเราได้กินนำกันเฮาก็ได้เฮ็ด ออกไปตาม จุดประสงค์ของอันนั้นพี่
ป้าเดือนเด้อจ้า
แม่นแม่น
ทางเบลเยียม
ทางเบลเยียมเพิ่นผู้เพิ่นฝากเงินมาให้100 ยูโรเด้อจ้ะพี่น้องเพิ่นบอกให้เฮ็ดสุกี้ก็ได้สิ้นดาดก็ได้ถ้าว่าเฮ็ดสิ้นดาดก็ได้อยู่หักเล่าหัน
บ่มีหมอ
บ่หมอเฮาเอาลงไปได้แต่เราบ่มีเตาซื้อให้เฮาเมื่อยซื้อให้แล้วมันแตกตลอดเฮาเลยบ่ได้ซื้อให้อีกมันยังงามได้ก็แตกยามได้ก็แตก
แจ่วกะ
อันน้องนัดลาพี่ลาน้องเลยไปเบิ่งคลิปกินอยู่ใน
คลิปต่อน้องนัดเด้อจ้า ลาไปก่อนจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องของแม่น้อยแฟมิลี่หนึ่งนะจ้า ลาไปก่อนจ้า
EP 1อันนี้มาเนี่ยเฮาจะไปเฮ็ด ภาค2พี่น้อง <laughs> ลาไปก่อนเดี๋ยวไปติดตามภาค2กันเนาะจ้าพี่น้องสุขุสุคนบ๊ายบาย